ได้สิบหกห้าร้อยสิบสามได้บ่ว่าซั่น
สี่พัน สี่พันห้า ห้าพัน
ตายหัวไปแล้วบ่สู้
ได้ไหม ห้าพัน
ห้าพันให้อยู่สิบห้า นี่แม่นแม่นางครับ หมื่นห้า ห้อยเวียนให้ห้อยห้อยเวียนให้ฮอดสิบห้า
ร้อยห้าพันสามร้อย สามร้อย
ห้าพันสามร้อยอยากได้ห้าพันเจ็ดค้ากันอยู่สี่ร้อย สามหมื่นสามครับพี่น้องพอนี่ ขายให้คนไทยนี่แหละว่าสั่นเขาเจ้าเอาไป ไว้ถ้า เอ่อคุ้มฝูงครับ เบิ่งเบิ่งว่าสามหมื่นสามครับราคาอยู่สนามพี่น้อง
ไปไปก็ซื้อ
สีดีครับแดงดี
ไปซื้อง้อข่อยไปสามหมื่นขวดไป
สูงสิประมาณร้อย หกสิบครับพี่น้อง
มันใหญ่มันยาว
คิดว่าร้อยหกสิบได้อยู่ห้อยใช่ผมว่า ครับเพียง มันเพียงเลาะ เลาะคิ้วผมครับ บ้องเบิ้งมันผ่านบ่ซ้ำนี่
บ้องบ่ผ่าน
มันเป็นยังไง
ตามคันเอาไปเซิ่งรับจ้างนี่มันสิได้ขาโดน
บ่แม่น เออ
แต่ว่าคันปล่อยใส่ฝูงอาจจะได้แต่ใส่เวลา
ครับปล่อยให้มันอยู่น้ำกัน
มันแบบนี้มันก็อยากแม่น
มันจะ
เอางามดาก
มันอยากมันอยากสั้นลงแม่นบ่บ้องมัน
ดากแล้วก็ออกคาง
ครับ มันอยากสั้นลง มันมันต้อง มันต้องเฉียงเฉียงไปข้างหน้าจักหน่อยแม่นบ่ ครับ
อยู่สีมันบ่อยากนั่น
ครับ องศามัน
ดีต้นโตดี
ครับ องศามันอยาก
ดีครับ
องศามันย่อนครับพี่น้อง
นาก็งาม
ไข่ดำได้อยู่ สี
เดียวละสีกว่า
สีบ้องมัน บ้องมันย่าน
มันได้ใส่เวลานะ
ครับ ปล่อยมันใจเบิดมือที่ใครอยู่แม่นบ่ <laughs> แต่ว่าผู้ที่ไปทั้งหน้าที่ละเนาะ
แม่นมันกันไปฮอดชั่วโมงนึงใจจะขาดได้ติ
ครับ น้อยผู้นั้นโทรมาน้อยผู้นี้โทรมาอยู่ <laughs> ฮะสามหมื่นสามมาตี
สามหมื่นสามก็เจ้าขาย
ครับเรียบร้อยครับอ๋อ ฮะ
สามห้าร้อย ราคาขายผมมีการต่อรองว่า
มองมองสุดจุดปุด
ผมจุดปด
สิบสามหาร้อยเลี้ยวเบิ่งอุ้งปุ่งอยู่คือมัน
รับมือเอารถ
ฮะ
มันลูกแน่นอน
มัน
มันลูกแน่นอนนะ
จักเดือนคิดว่าพอควร
มันจะตกแปดเดือนผมว่า
เจ็ดแปดเดือนบ่ขาดดอกกติ
ก็ถือว่าหีกับบ่
อันนี้งูคอกผู้ใหญ่บ้านออกมาน่ะ ผู้ใหญ่บ้านสอนฤาษีออกมา
งัวมากเก้าเดือน
งูคอกเรา
ที่ว่างัวตัวนี้เลี้ยงไปเพราะว่าเดือนออกเนี่ย
ครับ ต้อง ซ้อมคักๆเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่างัวมันท้องแก่แล้ว
นิสัยก็ดีอยู่
อืม มาเบิ่งด้านนี้
มันหูอยู่ซ้ำนี่
ท้องออกชัดครับ
การทำตัวงัวเดียว
ท้องพุ่งชัดแล้ว
บวมของมันเนี่ยล่ะ
ความสูงสิประมาณร้อยยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดครับพี่น้อง
มันสิออกแล้วพ่อเอ้ยพาหลิงอยู่ไหน
ไก่คอด
เอาไปเลี้ยงอยู่เราปั๊บไปเลี้ยงเอาไปเลี้ยง
สิบ สิบสามห้าร้อย
มองสิขายมองสิขายเพิ่น
ขาย
เอาเบอร์โทรไปนะพ่อ
มองสิขายเพิ่น
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หนึ่งหก
ศูนย์หนึ่งหก
สามสามสองแปด
พ่อพวนสว่างแดนดินครับผมครับ ถ้าเพิ่นบ่ได้กันอยู่เพิ่นเบิ่งอยู่บ่หัน
เบิ่งอยู่
เอาเอาเพิ่นเบิ่งเพิ่นต่อรองกันอยู่ถ้าเพิ่นบ่หันได้ได้กันก็คุยกันเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ สิบสามห้าร้อยครับแม่ม่าน ม่านแก่ม่านไก่คอด ถ้าได้ส่งได้หยังก็คุยกันเบิ่งครับไก่ไก่ซ้ำใด อาจจะได้ตืมได้หยังคุยกันเบิ่งครับ บอกแล้วครับบอกแล้ว <laughs> อ่ะเบิ่งเบิ่งงัวเลี้ยง หอยเบ้น ลูกตัวผู้หรือตัวแม่นอนอยู่นี่ ลูกตัวผู้ แม่แดงดีพี่น้องสูงประมาณร้อยสามสิบ บ่ห่วงลูกบ่
บัวครับ
ใครอยู่แม่นบ่
ครับ
พอเลี้ยงอยู่ เอ๋อผู้น้อยรอๆครับ คล้องเสือกไว้มันสิบ่ขึ้นรถพี่น้อง ยามขึ้น
บ่เคยขึ้นรถจักเที่ย
ยามขึ้นรถมันจังสิอันเอาขึ้นง่าย เครื่องดำ ลูกแดงแม่แดง ลูกสามมั่งนี่คิดว่า
ลูกสองครับ
ลูกสองบ่
ครับ
อ่าแม่ก็สีทองว่างอยู่ดอกลูกน้อยอยู่นี่พี่น้อง
ครับ
เปิดเท่าไหร่ละ
เปิดเป็น สิบเก้าครับ
สิบเก้า ราคาห้องเนาะ
ครับ
ต่อได้พวกแข้งขาพวกอันนี้บ่มีปัญหาเนาะตำนี้
บัวครับ
ครับเอา มีคุ้มเดียวบ่
ตัวหนึ่งขายให้เวียดนะครับ
โอ้ใหญ่ๆนี่เท่าไหร่ปล่อยไปเท่าไหร่ล่ะนี่ใหญ่ๆ
ขาดขึ้นพันหา
สิบเท่าไหร่ล่ะนี่
ซื้อมาเช้าหนึ่ง
ซื้อมาซาว มาปล่อย
ปล่อยแปดพันหาเลยวะ
สิบ โอ้สิบแปด ได้ได้อันซื้อมาใหม่บ่หรือเอามาขุนไว้อยู่
ซื้อมาได้อาทิตย์หนึ่งอะ
เอามาไว้เลี้ยงไว้หลายมืออยู่ติ
ครับ งัว
เลี้ยง
มันนอนขวากซ้ำมันเลยเจ็บขึ้น
หืม
ขวากเขาเจ้าเพียงหัวเข่าอยู่
ลม
เมีย
<laughs> อ่ะหมื่นหมื่นเท่าใดก็เปิด
สิบเก้าครับ
ต่อได้
ครับ
อ่ะเบอร์โทรละ
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
สองสอง
สองสอง
เก้าสามสอง
เก้าสามสอง
เจ็ดแปด
ห้อยเบี้ยนเนาะเจริญศิลป์เอา ฝากงูเลี้ยงห้อยเบี้ยนครับ
ตีกล้องยักน้อยไม่ได้ออกโดนแล้ว
ครับครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่กำลังรับชมช่องสบายใจฟาร์มอยู่พี่น้อง สวัสดีอย่างเป็นทางการมื้อนี้วันพุธครับพาพี่พี่น้องมาอยู่สนาม <coughs> กุลคำครับพี่น้องอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนคร พบพ้อกันได้ครับ ทุกมื้อวันพุธพี่น้องสนามนี่ งัวเขาบ่เต็มครับพี่น้อง เป็นปกติมาอย่างสี่หลาย เดือนแล้วพี่น้องสนามกุลคำนี่ โอ้โห ล้วนๆนี่ จักเท่าใดครับตัวนี้บ่รู้ เป็นจังซี่มาหลาย นัด หลายเดือนแล้วครับสนามกุลคำ ช่วงแรกๆที่ผมมาถ่ายคลิปใหม่ๆนี่ เต็มแน่นครับสนามใหญ่สนามเก่าแก่สนามนี่พี่น้อง แต่ว่าหลังจาก เอ่อพักหลังๆมา น่าจะเป็นช่วงที่ ราคางัวมัน เอ่อถือลงแห้งครับพี่น้อง สถานการณ์การซื้อขายค่อยๆเบาบางลงไปงัวก็เริ่มหน่อยลง เอ่อแล้วก็มาเจอเรื่องข่าวโรคแอนแทรก ไป ช่วงหนึ่ง ว่ามันตลาดห้างครับพี่น้องช่วงข่าวแอนแทรกสนามนี่ เอ่อเราก็มาเจอเรื่องเอ่อมาเจอ สนาม โคกเจริญครับพี่น้องสนามโคกเจริญมือวันอังคารนี่แหละส่งผลชัดเจนครับต่อสนามนี่พี่น้อง แล้วก็มาเจอสนามโคกเจริญครับมือวันอังคารที่ เติบโตแบบ ต่อเนื่องครับ ซื้อขายกันแห้งซื้อขายกันหลายอยู่สนามกุลคำเอออยู่สนามโคกเจริญครับ เฮ็ดให้สนามนี่ งัวหน่อยลงครับเพราะว่า ซื้อขายกันหลายอยู่สนามโคกเจริญ ห้อยก็หางัวบ่ทัน โซนห้อยทั้งสว่างแดนดินบ่มาจักคนครับพี่น้องมื้อนี้ ปกติโซนพอพวนห้อยทมห้อยเอกอ่ะสิอยู่ประมาณหลังๆกระท่อมแถวกระท่อมนะพี่น้องนะ แต่ว่าหลังจากมื้อวันอังคาร สนามโคกเจริญซื้อดีขายดีขายคล่องไปแล้ว หายไปครับห้อยทั้งโซนสว่าง ก็เลยเฮ็ดให้ปริมาณงัวมันลดลงครับหลายสาเหตุครับพี่น้อง เฮ็ดให้สนามใหญ่สนามเก่าแก่นี่ กลายเป็น โล่งๆครับพี่น้อง อ่ะเบิ่ง งัวงามครับพี่น้อง แม่นางบ่ห้อย แม่นางงัวงามเฮ็ดเขามาแม่นบ่
ธรรมชาติเลยครับ
ธรรมชาติบ่ เรื่องบางทรงผมว่ามันเฮ็ดเขาครับพี่น้อง
จักแล้วเราก็ว่าเขาหอด
อาจจะเฮ็ดดีมาห้อยอาจจะบ่ ชัดครับ ห้อยเพิ่นว่าธรรมชาติ สูงประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบ แดงดี โบสครบเครื่องครับแข้งดำเครื่องดำ เอ่อทับสมไปเนาะ
ยังครับ
ว่างๆเนาะครับเอาพี่น้องไปซ้อมเอาแม่สาว เปิดอยู่เท่าไหร่ครับ
หมื่นเจ็ดพันครับผม
หมื่นเจ็ดพันพี่น้องงัวงาม คุยได้ต่อได้อยู่ เอ่อตำนี้บ่มีหยังเนาะ กันตำนี้ให้ นี่ตัวเดียวบ่มื้อนี้ แขนแขนเลยงัวงามเอาเบอร์โทรไปนะครับ
ศูนย์เก้าสามสาม
ศูนย์เก้าสามสาม
เจ็ดเก้าแปด
เจ็ดเก้าแปด
หกสามสาม
หกสามสาม
นพพร
นพพรทั้งสีกานครเอาขอบคุณครับหน่อยฝากพี่น้องครับ ผู้ใดอยากได้แม่นางก็มาคุยกันเบิ่งครับหัวงามหมื่นเจ็ดครับพี่น้อง ไปเบิ่งไกลๆพี่น้อง
ลูกพี่ แม่ก็
มันเคยซื้องัวมาจากปีเราทำ
สิบกว่าปีนี่ละ
อ่า
มึงให้ปาน
ยื่นคำขาดกับอ้ายนี่นะล่ะ
เอาข้อยกระถามข้อยก็มาตลาด
หมื่น
ยื่นคำขาดกับอ้ายนี่นะ
ใหม่เนาะ
หมื่นเท่าไหร่
เท่าไหร่
มึงจะไปท่าทุนท่าเส้นมาขายเท่าไรขายไปวะนะเอาจะบอกว่าจะให้เอาเรา
เท่าไหร่
เนี่ย
เราจะเอา บอกแล้วเอาเราจะเอาแล้ว
เพิ่นกำลังต่อรองกันครับโคมนี่พี่น้อง
เอาเราให้เท่าไหร่
โอ้ขาย
เศร้าเอ็ด
เศร้าเอ็ด
นี่เรามันขาดหลาย
พันหนึ่ง แล้วสิบเอาเท่าไหร่บุนี่
บางคนชุลมุนหลายเราหลงหน้าหลงหลัง
สามพันสี่พัน ขาย เอาไว้รอดเรียกไปนามันไงไปนาตรงนี้
ตกลงเอาให้เขา
ว่าเราผมเคยซื้อหัวแล้วว่ะ
หัว ห้างนี่
อืมอืม
ม่อนซื้อแต่มื้อนี้นะ
เราก็สิว่าตัวให้หมื่นเท่าใดเราก็สิว่า
คือเขาบอกบาทคุณคุณใต้ใช่ดอก
เขาให้เศร้าเอ็ดแล้วเจ้าของหมื่นเท่าใดวะ
ต่อใส่เงินเนาะ
มันบ่รู้จักแล้วลูก ขอสองพันได้บ่
โอ้ ว่ามันเวียด
โอ้ยสองพันอ้ายยังบ่ซื้อมันหมด
รอดเสาไหลแล้วเห็นหน้ากัน
บ่ซื้อกับเมียหนีเนาะ
ตามไปแล้วไปกัน ตามไปหลาย
เสียวอะไรล่ะพ่อไฟคมนี่
เอาเศร้าสองนึงเดียว
อืม
ให้พี่น้องเออ
เพิ่นเพิ่นขา
ซื้อมาเศร้าสาม
โอ้โห
เออ
ขาดทุนให้เลย
ขาดทุนพันหนึ่งขอ้ขาดพันเดียว
โอ ย คือใจแท้เนาะ
เย้ขาดหลายเออ
ลูกตัวผู้
มันเรียกว่าส่วนลูกสิใหญ่บัดเนี่ยเอา
ครับ
มันแปดปีแล้วเข้า
แม่ลูกลูกตัวผู้ป้าดแต่ลูกกันใหญ่ล่ะพี่น้อง
ได้แปดเข้าเดือนแล้วตัวลูกมัน
ครับ รอครับผู้น้อย
ผสม จ้างเขาจะผสมอย่างกับพันหาน่ะผู้นางนั่นถามมึงรอด
แม่ก็
ตกตัว
สมแล้ว
แม่สมแล้วได้สี่เดือนแล้ว
อ
ตรวจเบิ่งก็ได้เดี๋ยวนี้
ืมครับ
กล้าตรวจอีก
พี่
ครับตรวจก็ได้
เคยขาดอยู่บ่
เว้ย
ขาดดูโพด
ขาดหลายแล้วมันก็ยอมได้จุดเมียมามาน้ำเนาะ
สามพันก็ขาด
เมียเมียมาน้ำเนาะ
สาวเท่าไหร่ก็มองเสียว
เพื่อได้ก็ได้อยู่เนาะ
เอาสองพันหนึ่งเศร้าสองหนึ่งเนี่ยเออ
สาวสอง ครับ
เอาเศร้าสองหนึ่ง
แม่ลูกลูกตัวผู้แม่กับมัน
เหลือสิบเอ็ดเนี่ย
แล้วแม่กับมันอีกคันบ่ได้ว่าสี่เดือนทำมันหำ
สาวสอง
บอกว่า
<laughs> ครับ
ให้ทำมันหำ
หำหำหอยไส้มงคล
ครับแต่ละแท้หำเจ้าน่ะ
เอาเงินน้ำข่อยนี่
อันทำเจ้าคนนี้ไปให้เจ้าที่มันนี่
ปันข่อยไปจักเทื่อโลด
หำยันยันน่ะ
ขายนะเฮ้ย เอา
แล้ว
ก็ได้เอา
เอาซ้ำข่อยเว้านะ
งามอยู่
เสาเอ็ด ซัมบอ
โอ้ย
ให้ข่อยรู้
เจ้ายังไงก็ขาดหลายเอาเราเอ้ยเอาเราเอากับควันพวกนี้เออ
บ่ บ่
เอาข่อยเจ้าเคยขาดตัวละเจ็ดพันคือข่อยบ่
เป็นลูกโลโจเนาะ
มันขาดมาหลายแล้ว
ข่อยถามเจ้าเนี่ย ข่อยขาดตัวละ
ขาดทุน
มีแต่ผู้มักนำครับ
ขอสองพัน
ขาดทุนจะซื้อแพงหลายมันขาดทุน
ผมนี่
บ่ได้มันแพง
เอาห้าร้อยดิ
มันได้อยู่
มันมัน
บ่มันก็บ่ได้แพง แมวสี่เอ็ดได้อยู่ โอ้ย
บาดนี้เฮามีหอดขยันผู้เสื่อง
ซื้ออยู่คันมันมันคันเขาจะเอาไปเลี้ยงเขาก็จะเอาอยู่สิบเอ็ด
โอ้ย เอามามาตรวจแม่
โอ้ยกะถามมึงเนาะเอาเราเนาะ
เสื่องคือเจ้าหั่นล่ะ
เศร้าเอ็ดเลย
เนี่ยมันจกจ่ายเงินกันอยู่นั่นผู้ให้
เนี่ยเพิ่นสิให้ซะเอ็ดเลย
ขาย
บ่ขายมันมันบ่ขายอ่ะนะ
มาขาย
เออเราได้แล้วได้เงินแล้วย่ายเราได้แล้ว
ค้ากันอยู่พันหนึ่ง
บ่ได้ขาย บ่พวกมันขายมันบ่ขายอ่ะนะ
มันบ่
คันขายก็ได้
ห้าร้อยพ่อยัดเข้าไปอีก
อย่าบอกเราสิห้าร้อยพัน สองพันพอให้ให้
ห้าร้อยก็บ่
เจ็ดร้อยขายอยู่บ่เราจะเอาอยู่หั่น เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยคืออยู่อึดแล้ว
ขายขายไว้ขายขายเลย
เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยขายบ่เจ้าสิแก้มือให้หยังนั่นนี่สามร้อยนั่นน่ะ
สิแก่ยังบ่ดอกขาด
เว้ย
ขายอย่างยังบ่
อันเคยขาดขาดอีกรวด
สามหมื่นกว่าก็เคยขาด หูหลาย
เจ็ดร้อย ห้าร้อยบ่
ห้าร้อย
พันหนึ่ง
พันหนึ่ง <laughs> เขาหลบว่าน้ำเพิ่น
หาตัวใหม่ตัวเดียวนี่
แล้วเอาคือเก่า
เนี่ยนี่หมู่ว่า
แผนกอยู่
บ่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 
มันขาดอยู่บ่น้อง ขาดเลย ขาดที่ดี
ขาดกระยามัน
มันบ่ขาดจะขายง่ายหรอก
แล้ว
แต่ว่า
ไปซื้อ
แต่
ขาดกับปล่อย
ต้นนากันได้
บัดนี้ลูกมันนี่พ่อสิขายจักบาท
ตัวเดียวนี่
แต่ว่าเอาเนี่ยมากินพร้อมไหมเอาเราอ่ะ
หมื่นหนึ่ง
เอาเนาะเรา
หมื่นหนึ่งได้อยู่
เอาเราเอา
แล้ว
ขายเสียวขายสิบเอ็ด
สิบเอ็ด
แล้ว
สิบเอ็ดสองร้อยอย่างนี้เนาะ
ขายไปโลด
ได้สิบเอ็ดเท่านั้นละตี
บ้านนี้ลูกลูกกัน
สาว
แล้วครับพี่น้อง เศร้าเอ็ดครับเศร้าเอ็ด จบ
เด้นับเงิน
แม่ลูกอ่า ว่าแต่พ่อขายพนับเงินอยู่
ใจอ่อน
มาบ่ขายยัดเงินใส่มือแล้วขายแล้วเหรอ
ไว้กันนะพี่ก็เห็นเงินก็ใจอ่อนนะพี่
เออ มัน มันได้อยู่มันได้หน่อยวะติ
ของผู้ใดเนี่ย
เอาแล้วครับพี่น้องอู้ย ผมแต่เศร้าเอ็ดพี่น้องไง เนี่ย
แล้วเนี่ย
เอาคือยัดคืนบัดนี้
บ่ได้กันอีก
เนี่ย
ว่ามันงัวจีไร
โอ้
งัวก็งัวงามครับ เออ
นึกว่ามันให้กัน
ว่าก็จับดีแล้ว
นึกว่ามันให้มาสองพัน
แล้วแต่ว่าหมู่
วางหันคือตก
ยัดไป
ยัดคืน
ลงกันเท่าใดวางหัน
นับเงิน นับเบิ่งแล้วมันขาดเป้าอยู่พันหนึ่ง ก็เลยยัดคืน
ระวังผู้ใดเสียเอาแม่หกเจ็ดร้อยเอาแม่ เจ้าของงัวเจ้าของงัว
ของคอยของคอย
เท่าไหร่
ตัวนี้บ่
เจ็ดพันห้า
เจ็ดพันห้า
จะซื้อมาหาพันหนึ่ง
มันคอยซื้อวางหัน
ได้ละตัวละเจ็ดพันห้าโอ้แม่นางตัวนั้น นึกว่ามันตัวผู้ครับตัวแม่ครับแม่นาง
ผู้เสียไล่ๆคอยซื้อนะเพิ่น
เจ็ดพันห้าตัวนี้ แม่นางน้อยครับ แพงโพดสั้นว่าทั้งนี้
เกินไว้
หกพัน
ต่อมาเท่าไหร่ถามบอก
ไปกันหกพัน
บาทเท่าไหร่
บ่แล้วครับผมนี่ สองหมื่นเอ็ด อยากได้สองหมื่นสองในค่ากันอยู่พันหนึ่ง
ขาดซื้อมันหลายคน
ปีหนึ่งสามร้อย
แล้วเราบ่เราพอไฟ
บ่แล้ว
บ่แล้ว
ขอขาขึ้นพันเดียวพ่อ
เจ็ดร้อยเจ้าจะขายอยู่ว่าเจ็ดร้อย
ขาดที่นี้ ว่าเอาไว้ซะ
เดี๋ยวจะเฝ้าจะเฝ้านี้คอยโทรก่อน โทรถามก่อน
ว่าป่านเนี่ยถ้าค่าผสมก็เสียมาหลายไปยัง
คอยซื้อไว้แล้วล่ะคอย
อืม เบิ่งเบิ่ง ห้อยเบิ่งห้อยพบสิสู้บัดนี้
ว่ามาสู่ก็ปล่อยหน้าเอาไหม
เจ้าพ่อใจไอ้ผันก็เห็นเจ้ามาหลายปีหรอก
<laughs> โอ้ยเขาฮู้ทะ
คน คนกับตลาดน้ำกันเนาะเอาเนาะ
เขาฮู้เขาฮู้ทางป่าแล้ว
ลองแม่หอยไหมมึง
<laughs>
อันว่าเสียไรก็ขายถืออยู่
ดู
ครับ
อันนี้ก็มาบ่ซ้ำเสียไร
เออ
เออก็บอกรถ
เอาเบอร์โทรไปแน่อันพอไปมาหาบ่ได้กัน
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์หนึ่งหก
ศูนย์หนึ่งหก
เก้าหนึ่งสามสาม
เก้าหนึ่งสามสามนี่ครับ
ให้คำตะกร้า ถามรถ
อ่า
นะโทษเรียกกระติดแล้วเนาะ
เออ
ติดแล้วเด้อ
มาคุยกันใกล้ๆแต่ว่าคุยโทรศัพท์เอา หมู่ยังบ่ได้ยินนำ <laughs> ครับ
ซีมเอานะ
เอาคุยกันเบิ่งครับปัญหาเพิ่นบ่ได้กันอยู่สนามเนี่ย
แดงแม่แดงลูกเถิก
เออห้อยพบกำลังคุยกับพี่น้องทางไกลเพิ่นอยู่ โอ้ได้ควายงามมาบ่ห้อย แม่นางบ่
แม่นาง
คักครับแม่นี่ก็ได้พี่น้อง ลูกหยังครับแม่นี่
เพชรลำโขงครับ
โอ้ลูกเป็นลำโขงพี่น้องเอ้ย ผลงานเพิ่นโก้เด้พี่น้องเป็นลำโขงก็ได้ อายุได้หลายปานใดครับ
สิบสี่สิบห้าเดือน
สิบ สิบห้าเดือน สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยสามสิบเจ็ดครับ
ร้อยสามสิบเจ็ดเกือบร้อยสี่แล้วพี่น้อง ท้ายหางพี่น้อง ประกันตำนี้ทุกอย่างเนาะครับเนาะ
ประกันครับประกันตำนี้
ครับ ผู้ใดอยากได้ควายงามครับเขาว่าไปเท่าใดห้องเท่าใดห้อย
สามสิบห้าครับ
สามสิบห้าสามหมื่นห้า
ครับเปิดสามสิบห้าต่อรองเลย
ครับ ผู้ใดอยากได้ ลูกสาวเพชรลำโขงไปไปคอกครับเพชรแม่พันแม่บอกพี่น้อง สามหมื่นห้าต่อได้
ครับผม
เอาเบอร์โทรไว้นะครับ
ศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์เก้าเจ็ด
สามสามเก้า
สามสามเก้า
สี่เก้าหกเก้า
สี่เก้าหกเก้าห้อย
บรรพตฟาร์มครับ
ห้อยบรรพตฟาร์มทั้งใดฮะ
บ้านเราพักไซพระนาสวรรค์
อำเภออำเภอไหน
บ้านม่วงครับ
อำเภอมันม่วงครับผมอ่ะ สนใจชมตัวจริงก็ได้
ครับผม
ครับอ่ะคุยกันเบิ้งนะครับเนาะเอาขอบคุณหลายๆห้อย
ครับ
ครับ ลูกสาวเพชรลำโขงพี่น้องสมบูรณ์ครับเนื้อตัวดี พี่มันลั่นพี่น้อง สูงใหญ่ได้อีกหลายนะพี่น้องรุ่นนี้ เพิ่งปีกว่า เอาฝากฝากพี่น้องผู้ใดมักมาคุยกันเบิ้ง แต่เสียดาย ควายเลี้ยงครับพี่น้องโอ้ยผม เห็นควายตัวนี้สอบถามจากเอ่อเจ้าของเก่าเพิ่นแล้วเพิ่นก็ว่าเพิ่นปล่อยให้เบียดแล้วครับพี่น้อง สิคลอดเดือน เดือนสิมานี่ว่าซั่นเพิ่นว่า ฟ้องออกชัดครับ สามหมื่นสาม สามหมื่นสามครับพี่น้อง ปล่อยให้เบียดครับ โอ้แต่เสียดายเด้อพี่น้องเอ้ย แต่เจ้าของเก่าเขาเจ้าซื้อมาก็เป็นแสนเนาะซั่น เอ้ยเสียดายมันท้องนี่แหละพี่น้องหม่องมันสำคัญมัน ส่วนสิสมติดส่วนสิใหญ่ อืมให้เวียดไปเลี้ยงครับพี่น้องให้เวียดไปเลี้ยงต่อครับ สามหมื่นสามเอา โชคดีเดินทางปลอดภัยเด้อ อีหลาย อ่ะเรียบร้อยครับ มาฝากพี่ฝากน้องไว้ครับผม สนามกุลคำครับทุกมือวันพุธครับ อ่า ขอบคุณทุกกำลังแรงแห่งใจที่ติดตามรับชมให้กำลังใจสบายใจฟาร์ม ทุกการรับชมครับพี่น้องอ่ะสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ สนามกุลคำก็ฝากพี่ฝากน้องมาที่นี่ครับผมสวัสดีครับ